สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อกับนิลี่คีเช่นเคย วันนี้เราก็มาต่อด้วย The Sims 4 กันเลยค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะเนี่ย หน้าร้อนนี้ก็จะมี part ใหม่ออกมานะคะ ก็จะเป็นรู้สึกจะมีร้านอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอัปเกรด
Lanji Chila.
ของเด็กเล่นเยอะแยะเลยค่ะ
Lindsay Shark. Wanush Heavenoi.
คิดว่าคงจะประมาณวันอังคารเมษายนนี้นะคะ
Wanush Heavenoi.
หรือว่าวันที่ 22 เนี่ยเดือนนี้นะคะก็ใครที่เป็นแฟนของ The Sims 4 ก็อย่าพลาดกันนะคะ เดี๋ยวขอลดเสียงแป๊บนึง เมื่อกี้มันรบกวนเยอะไปนะคะ มันดังกว่าเสียงซิม เนาะ โอเคนะคะ ก็มาต่อกับมิเชลกันนี่นาลี่เลยนะคะ คือหลังจากที่นิลี่มีน้องเนี่ย ก็ให้เขาไปทำงานด้วยนะคะ ท้องโตท้องเย้ไปทำงานนั่นเอง
Shabini Jabit.
หลังจากนั้นเนี่ย คีก็จะให้เขา อยู่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกเนาะ ถ้าน้องออกมาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปทำงานเนาะ หยุดเป็นหมอสักพักหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็จะให้ไปเปิดร้านอาหารก็คือธุรกิจหันษานั่นเองนะคะสำหรับ The Sims 4 นะคะ งานนี้เดี๋ยวให้เขาทำงานสักแป๊บ เราก็มาอยู่ที่ มิเชลกันเลยนะคะ ตอนนี้มิเชลถึงที่ทำงานแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะต้องคุยทักทายกับหัวหน้าหน่อยเนาะ ต้องหวัดดีกับเขา เผื่อจะได้เลื่อนขั้นหรือไม่ก็โบนัสสูงขึ้นอะไรเงี้ย เนาะ
Bumkaro Musti.
สวัสดีครับเป็นไงครับ สบายดีไหมครับ
Yeftime Abasana.
เอ๊ะนานเราไม่ได้เจอแกเป็นไง holiday ยังไงบ้าง
Fabusabe?
ผมก็
Gaba.
เรื่อยๆครับ ตอนนี้แฟนผม
Yibsy.
holiday อยู่ แล้วก็มีน้องด้วย
Fadish.
ตอนนี้ผมต้องดูแล แต่รับรองว่าเลิศแน่ๆครับ
Oh,
รู้สึกว่า holiday ครั้งนี้สุดๆไปเลยครับ
Visharibo.
แล้วเป็นยังไงหัวหน้างานเยอะไหม
Jama.
ฉันน่ะอยากจะไป
Shirsha Gibaru.
ซื้อของเดินจ่ายตลาดหรือไปห้างอะไรเงี้ย
Witha.
ไม่มีโอกาสเลยทำแต่งาน
Yano Borp.
แล้วยิ่งนายไม่อยู่ด้วยแล้ว
Dungade.
โอ้โหงานฉันเยอะมาก ฉันบอกตรงๆ เดี๋ยวต้องคุยแบบเอาใจหัวหน้านิดนึงนะคะ
Shalbo. Arlene Yarbe.
แล้วเป็นยังไงคุณดูดีขึ้นนี่
Solana Nular.
อากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างก็เรื่อยๆเปื่อยๆนั่นแหละ
Apiba. Sapin Kapani Shimray.
ฉันก็มีไปฟังดนตรีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
Long Subsarde.
โอเค
Huh.
เราต้องไปรีบทำงานเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวต้องออกไปสำรวจ ในเมืองกันนะคะ ก็คือว่าจะมีอะไรเนาะ เดี๋ยวมิเชล แหมรู้สึกขยันมาเลยนะ วันแรกนะ จาก holiday นานมากเลยนะ ก็คือนิลี่ท้องนั่นเองนะคะ ไปทำการบ้านมาเยอะ ได้น้องสักคนหวังว่าคงไม่แฝดนะ ทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าชัด เดี๋ยวเราจะต้องโทรหาใครสักคนหนึ่งนะ คือตอนนี้บอกตรงเลยนะคะ อีตามิเชลเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้ตั้งแต่เนลลี่ท้องเนี่ยนะคะ ก็ออกไปสังคมบ่อยมากข้างนอกนะคะ คือบ่อยเหลือเกินแทบทุกครั้งเลย หลังจากเมียท้องเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมอแกจะเบื่อมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามาไอ้นี่กันเลยนะคะ แหมขยันเชียวพ่อคุณ จริงๆแล้วถ้ามาตรงนี้นะ เราน่าจะแบบทักทายเพื่อนฝูงนะ ยังรู้จักไม่หมดทุกคนเลยนะ
So.
หิวขนมจังเลยอะ่ะ ไม่ต้องเรื่องมากนายทำงานไป เดี๋ยวเราออกไป เตรียมตัวแล้วกันเนาะ ทำอะไรเอ่ยโอ้ยฉันละเบื่องานวันแรกก็งานเต็มไปหมด อะไรก็ไม่รู้ แต่ก็รู้สึกว่าดีจังเลย รู้สึกได้ไมค์มานี่ โอ้โห แบบสุดๆ ต้องตอบซะหน่อยแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวเราต้องโทรหาเพื่อนแป๊บ นี่ไงคะ ในกลุ่มเพื่อนของเขาเนาะ เดี๋ยวคีจะให้ดูอีกทีนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน คีไปทำอะไรมาเนี่ย คือเขาไปเข้ากลุ่มนะคะ ก็คือ get together นั่นเองนะคะ แล้วเขาไปร่วมกลุ่มกับพวกนี้ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน
Rumea Hupitu.
ก็เป็นกลุ่มอะไรอ่ะ
Sposhim Abani.
ซาบซ่านะคะ โอ้โห แหม ก็จะมีแต่อะไรรู้สึกไปนั่งดื่ม แล้วก็ไปเต้น
Ziragwa Panarb.
แล้วก็แบบมีจีบสาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
Physikwabe.
ก็คุยกับเพื่อนเขา
Barovi Sensen.
กลุ่มนี้มาเรียกทุกวันเลยนะคะ
Gorge Variki.
หลังจากที่มิเชลเลิกงานแล้วเนี่ย จะต้องมีการโทรศัพท์มาแล้วออกไปนั่งดื่มข้างนอก
Rumea Hupitu.
จนทำให้เนเนลี่ของเรานี่มีเคืองนะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็ยังหนุ่มยังแน่นนะคะ อะไรที่มีความสุขก็ทำไปเนาะ สำหรับซิมของเรานั่นเอง มิเชลตอนนี้ก็มีความสุขมากนะคะ มีเพื่อนฝูงเยอะๆไปหมด แล้วที่ทำงานก็หนักมาก เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ พูดถึงแล้ว part ที่แล้วเนี่ยนะคะ คีก็ได้ให้นิเนลี่เขาไปอะไรนะ ไปทำงานเดินโยเยะไปเลยนะ มิเชลทำอะไรเนี่ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปต่อกันเลยนะคะ นี่ เราต้องไปสำรวจเมืองของเรานะคะ คือหมู่บ้านของเราหรือตำบลของเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไปดูว่ามี criminal ไหม มีพวกที่แบบ ไปกันเลยค่ะ นี่ไง ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ ภาษาไทยเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นไทยเสือซิมนี่แหละค่ะ ต้องขอบคุณจริงๆเนาะที่อุตส่าห์ตั้งใจทำมานะ ถึงจะไม่หมดก็ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจเต็มที่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ไปโหลดเอามานะ เดี๋ยวจะไป ให้เครดิตนะคะ เพราะตอนนี้ยังนะคะ เพราะว่าคีเคยเอามานะ ที่ยังไม่ได้อัปเดตครั้งที่2เนี่ย รู้สึกว่า พอเอามาเสร็จแล้วเนี่ยเผอิญคีเปลี่ยนคอมใหม่นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนคอมใหม่ก็คือให้มัน เซฟเยอะขึ้นนะ จากอะไรนะ4เมกะไบต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่พอนะสำหรับซิม คีก็ไปเอามาเป็นร้อยเลยนะคะ ตอนนี้ยอมรับว่า มีช่องว่างระหว่างแบบเซฟให้เยอะมาก ยอมรับจริงๆ แล้วก็ไม่แหลกด้วยนะคะ แต่ก็อย่างว่านะ ก็ต้องไอ้นี่ไป เฮ้ ฉันคุยกับเธออยู่นะ เธอไม่ได้ยินเหรอ อีตานี่อะไรเนี่ย ฉันอุตส่าห์หันหลังให้ยังมาคุยกับฉันอีกเหรอเนี่ย ไม่สนใจหรอก ดูสิ ผอมก็ผอม หน้าตาก็ไม่ดีเหมือนกุ้ยข้างทางเลย ทุเรศจริงๆ แล้วยังมาคุยกับเราอีก อุตส่าห์ยืนหันหลังให้แล้วนะ อะไรคนอะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่า โมโหหมั่นไส้ เฮ้ย เธอจะไปไหนล่ะ มาคุยกับฉันก่อนสิ แล้วฉันน่ะนะ เป็นผู้ดีที่นี่นะ บอกไว้ก่อน เอาไปไหน เฮ้ย แล้วคนของเรารู้สึกสองคนที่จะโมโหนู่นก็มี โอ้โห รู้สึกเมืองนี้เป็นไรกันเนี่ย เมนไม่มากันหรือไง หรือว่าน้ำไม่ออกหรือยังไงถึงโมโหกันทั้งเมือง เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าจะไปต่อยมิเชลของเรา นายมิเชลอยู่ไหนมาทำงานทำการ คือเขาเป็นเด็กใหม่ในเมืองนี้นะคะ ยังไงก็ยังไม่เก่งเนาะ อันนี้มาสำรวจเมืองนะคะ นั่นแน่ เดี๋ยว หยุดแป๊บนึงจะไปไหนเราปะโถเอ้ย เดี๋ยวหยุด มิเชลหยุดทักทายก่อน ไม่กลับ station นะจ๊ะ อยู่นี่เลยจ้า โอเค ทักทายหน่อย เฮ้หวัดดี เป็นยังไงหันกลับมา สวัสดีครับ
Yeftibe Abasani.
เป็นยังไงครับ สบายดีไหมครับ ผมเป็นคนใหม่ที่นี่นะครับ
Runa.
ยินดีที่รู้จักนะครับ อ๋อ อย่าบอกนะว่าจะต่อยเรา
Dibagumbo.
โอเค เราต้องบอกให้เขา
Oh, Whoopie Gorsh.
calm down นะคะ คืออย่าอารมณ์ร้อนหน่อย แหม ในเมืองนี้ อย่างว่านะ อากาศมันร้อนก็ต้องหงุดหงิดบ้างเป็นของธรรมดาเดี๋ยวอย่าพึ่ง
Songsa Panarp. Elkin Efate.
หวัดดีก่อน
Sawana Nuloi. Apim
ยัง
Rapani Varuda.
อย่าบอกนะว่าจะตีกันน่ะ
Ah, Stoba.
ไม่ได้นะ ห้ามนะจ๊ะ นี่ มิเชลจะไปไหนแล้วปัดโถเอ้ย สั่งให้ทำไม่ค่อยจะทำ ดูสามคนนี้นะ ดู แต่ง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 แหมเดินกันเป็นจังหวะเลย โอ้โห เดี๋ยว
Fimpy.
ฮัลโหล
Uh-huh.
อะไรนะ ดู เดี๋ยวนางจะต่อยมิเชลหรือเปล่า ไม่นะ เดี๋ยวหยุด ทักทาย ไม่ได้เลย ต้องให้ชี calm down นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวชีตบกันทั้งเมืองแล้วยุ่งเลย นั่นตามไปอีก เฮ้อ กุ้มใจเหลือเกิน ไปไหนกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินตามไปแล้วกัน เผื่อนางจะมีอะไร พวกนี้ไว้ใจไม่ได้เลยนะคะ บางทีก็มีอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ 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 สามคนนี้เดี๋ยวต้องมีการได้ต่อยกันบ้างละ เอา เฮ้ย ใครโทรมา เดี๋ยวดูแป๊บ อ๋อ เพื่อนในกลุ่มแล้วว่าไม่ใช่นะ รู้สึกจะใครโทรมาหาไม่ใช่รับดิ โอ้โห ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก้องมาก อะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง ติดต่อมาหาข้าหน่อยสิ ได้เลย เราก็ต้องบอกโอเคนะ ตอนนี้ข้าอยู่ในระหว่างทำงานนะ ห้ามรบกวน โอเค ทำงาน
Huh?
ให้
Ah.
โอเคนะ เราต้องบอกให้พวกนี้ดาวหน่อยแล้วกันเนาะ เฮ้ย หวัดดี ทำอะไรกันอะ
Lovo.
สวัสดีครับ
Kennethoy.
ผมเป็นเด็กใหม่ในเมืองนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก
Schwenji.
เนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
Fweb Jane.
อย่าให้มี
Wixen Banasa.
อะไรเกิดขึ้น ยินดีด้วย
Ah.
ผมก็อย่างง่าว่านะ
Bimbo.
มันก็ต้องมีบ้างที่อารมณ์ไม่ดี
Imphal? Hips.
โอ้ย แต่ผมเครียดเหลือเกินตอนนี้บอกตรงอะไรก็ ฮัลโหล
Yabasani.
สวัสดีจ้า อ๋อ หนุ่มใหม่ด้วย หน้าตาหล่อดิ คุณนายตำรวจ
Arvin Tofanor.
คุณไม่ต้องพูดเลยผมได้ยินข่าวมาว่าตอนนี้คุณท้องไม่ใช่เหรอ
Ah,
ขอร้องกรุณาอย่ายุ่งเรื่องครอบครัวผมสิ
Arenak. Shimray.
เอ๊ะ
Gorch Varik Wixona.
ไม่ต้องพูดมากนะเฮ้
Genowik Safar.
ฮัลโหล
Sabe.
Ah.
ผมมาเมืองนี้ยังไงก็
Tomada. Uh-huh. So.
เฮ้
Dumpsa.
ฮัลโหล
Benefaheb. Timfi Bisic.
ไม่รู้จะคุยอะไรกับใครเลยเนี่ยเต็มไปหมด
Winfia Zerpa.
เป็นยังไงบ้างอากาศ
Lahoin
Oh.
เมืองนี้
Bame.
โอเคนะ เรียบร้อยเราก็คุยกับคนในหมู่บ้านไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องจ่ายใบสั่ง แล้วจะจ่ายยังไงเอ่ย ทำไมไม่ต่อยกันล่ะ อากาศดีนะครับวันนี้ โอ้ยฉันน่าจะไปเขียนนิยายต่อนะเนี่ย ฉันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะ งั้นต้องขอตัวก่อนนะเธอ ยังไงก็ระวังยายคนนี้ให้ดี คุณไม่ต้องมาพูดมากเลย คุณจะมีเรื่องกับผมเหรอ คุณไปไกลๆเลยนะ โอ้ยตายละ โอ้ยนินาลี่ได้เลื่อนขั้นด้วย โอเคนะคะ แม่โวยนินาลี่จ๋าเลิศมากเลยเธอ ผมไปละ โมโหมากเลยนะฮะ อะไรกันเนี่ย อีนั่นไปละ โอเค ยังเหลืออีก3คน ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ เพราะยังไงคุณก็เหมือนกัน ทำตัวให้ดีๆหน่อย เพราะดูท่าทางเขาจะไม่ค่อยพอใจคุณเท่าไหร่นะ ถ้าคุณจะคุยกับเขาอะดูเขาด้วยว่าเขาจะคุยกับคุณหรือเปล่า โอ้แม่โวย อะไรจะขนาดนั้น คุณไม่ต้องมาพูดดีทางเขาเลย <laughs> ฉันแกล้งเท่านั้นเองอะพ่อรูปหล่อ เอาละสิ กวนเขาและมิเชลโมโหแล้วค่ะงานนี้ อยู่ดีๆไม่ชอบรู้สึกจะพูดอะไรไม่เข้าหูมิเชลนะคะเนี่ย อย่าให้พ่อโมโหนะ พ่อแจกใบสั่งลวดนะ บอกไว้ก่อน โอเค โอ้โห พูดถึง อุ้ย คุณไม่ต้องมาไอ้นี่กับผมเลย อย่ามีเรื่องกัน ผมขอร้องแล้วผมก็ไม่ชอบที่จะอะไรหงุดหงิดด้วย แหม มิเชลของเราไม่ใช่สายโหดนะฮะ ที่ประเภทแบบรุนแรงกับประชาชนอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะ ก็แบบต้องใจเย็นอะไรเงี้ย พูดกับดีๆนะ ไม่ใช่ไปต่อยเขา แต่คือขอบอกเลยว่าตอนนี้แดงแล้วนะ โอ้โห ได้ที่ครับ ทั้งเมืองเลยสิงานนี้ โอ้โห หนุ่มมิเชลของเราตอนนี้เลือดร้อนนะ ทำอะไรไม่ได้หนีดีกว่า เพราะว่าถ้าอยู่ต่อนี่ได้ต่อยกันแน่ๆ คือตำรวจต่อยประชาชนนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีสำหรับงานของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวหยุดพักก่อนให้พวกเขาเดินไป ถ้าพวกเขาจะต่อยจะมีเรื่องอะไรก็เรื่องของเขา แต่ก็พูดเถอะนะ เวลาก็เยอะมากเลยเนี่ย แล้วยังไม่มีใครทำอะไรกันเลยเนี่ย ในเมืองรู้สึกคนจะน้อย แต่เดี๋ยวคีคิดว่าเดี๋ยวจะต้องไปหาคนเยอะๆหน่อย แต่บอกตรงนะ ถ้าไปเอามอสไอ้เนี่ย คนเยอะมาเอานี่ ทำอะไรกันเด็กๆ อุ้ยเล่นน่ารักจังเลยอ่ะ แหมพ่อมาเล่นกับลูกด้วยเหรอ น่ารักจังเลย โอเค ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดไปเอามอสคนเยอะๆมาเนี่ย จริงๆแล้วมันเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็คือยังไงอะ จริงๆมันก็ไม่แหลกกันนะ ถ้าเยอะแต่ว่าคีว่ามันเยอะเกินไป แต่เดี๋ยวก็ดูกันนะคะ ว่าหลังจากให้เขาทำงานประมาณกลางๆแล้ว หรือได้เลื่อนขั้นเกือบจะเกษียณแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวคีจะเอาคนมาเยอะๆเลย มันจะได้มีงานเยอะ แต่ถ้าคนเยอะแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าคนไหนดีไม่ดีนะคะ เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว มิเชลทักทายหน่อย อ๋อ ชื่ออะไรเนี่ย เฮ้บัดดี้ ชื่ออะไรนะ อเล็กซ์ไคลส์เหรอ เอ้ยเขาเป็นพวกเดียวกับเรานี่นะอ๋อ รู้สึกนายคนนี้ก็เป็นตำรวจเหมือนกันนะคะ อยู่ station เดียวกันด้วย รู้สึกจะเป็นนายเรานี่นะ มาทำก่อน หมอแกเลิกงานแล้วดิเนี่ย มาออกกำลังกาย เฮ้ ฉันไปวิ่งก่อนนะ เจอกันที่ทำงาน โอ้ย นายคนนี้รู้สึกแหม เป็นนายของเรานะคะ ก็ อย่างว่านะ ทำงานแค่ครึ่งวันเรานี่ยังอยู่เลยเนี่ย นี่กี่โมงกี่ยามแล้วยังต้องทำงานอยู่เลย แต่งแต่งแต่ง เฮ้ย โมโห โอเค ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ รู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องมีอะไรกันเกิดขึ้นนะ ได้ตะลุมบอลนี่ไง นางทำอะไรเนี่ย ดูนางทำ โอ้โห ทำให้มิเชลโมโห นี่เอาขยะทิ้งอีก มาแล้วครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่าเขาจะโมโหแค่ไหน ถ้าเกิดเมืองบ้านเราสกปรกขนาดนี้ ตำรวจมาเจออย่างนี้มันก็ต้องมีบ้าง โอเค ได้เรื่องแล้ว โอ้ย นี่มันอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง ฉันไม่สนใจหรอก นี่แน่คุณต้องเก็บมันนะ รู้หรือเปล่า ฉันไม่สนใจ เฮ้ย ฉันต้องแชทกับเพื่อนฝูงฉันสักหน่อย ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ เธอก็เห็นอยู่ แหม นู่นยายคนนู้นหรือเปล่าที่ทำอ่ะ เธอจะมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย โอเคนะคะ มิเชลจ๋า ไม่งั้นเธอก็ต้องเก็บเองสิจ๊ะ ถ้าไม่ทำอ่ะนะ โอ้ย โมโหมากๆ ลูกก็มี สงสัยโมโหแทนลูกหรือเปล่า ยายคนนี้ยังไม่ไปอีกเหรอ โอ้ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อ รู้สึกจะได้ตะลุมบอลกันแหละงานนี้ อีตานั่นมาแล้วนะคะ อุ้ย เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้น เราต้องรอสักแป๊บ นั่นไง เดี๋ยวขอลองทำก่อนนะคะ นี่ไง แบบใช้เวลานานเนี่ย โอ้โห ตีกัน ยาวมาก เฮ้ ได้แล้วงานนี้ มิเชลจัดการ ออกใบสั่ง อุ๊ย ตด <laughs> ตดทีเดียวเนี่ย คุณทำอย่างนี้มาตีกันได้ยังไง โอเค เอาใบสั่งไปเลยคนละ500ค่าตบกัน คุณก็เหมือนกัน เป็นผู้ชายตบผู้หญิงได้ยังไง โอเค เอาไปเลย500ไปจ่ายที่ station ด้วย บ้าเอ้ย ไม่น่ามาเจอกันเลย โอเค งานนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เหนื่อยกับมิเชลมาก แล้วมิเชลก็ได้ทำงานสำเร็จแล้วนะคะ เอา นี่กล้าทำต่อหน้าตำรวจเหรอนี่ มิเชลบอกไม่อยากยุ่งกับเด็กพวกนี้ จริงๆเลยนะ อย่าไปยุ่งเลยเด็กเล็ก โอเค เราก็เสร็จภารกิจแล้วนะ เดี๋ยวคีขอจบแค่นี้เนาะ แล้วเจอกัน part หน้านะคะ ยังไงก็ติดตามเนาะ ใครที่เป็นแฟนซิม สวัสดีค่ะ